สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงขั้นตอนวิธีการสร้างเนื้อหาของ Microsoft Word และ Microsoft Excel ค่ะ สมาชิกกลุ่มของเรามีทั้งหมด 3 คนนะคะ 1. นายภูมิวัฒน์ โนนทะสาร 2. นางสาวมุกดาเหล่าประเสริฐ 3. นางสาวมธุรดาจันทกัญญา คณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เราจะมาเริ่มที่ Microsoft Word กันนะคะ เนื้อหาจะมีวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษและการจัดรูปแบบเอกสาร วิธีการสร้างสารบัญอัตโนมัติ และวิธีการใช้เทมเพลตสำหรับรายงานค่ะ การตั้งค่าหน้ากระดาษ ไปที่เมนู Layout หรือเค้าโครงหน้ากระดาษ 2. คลิกที่ Size หรือขนาดกระดาษ เลือกขนาดกระดาษที่ต้องการอย่างเช่น A4 2. การตั้งค่าขอบกระดาษ คลิกที่ระยะขอบ เลือก Normal จะสามารถเลือกบนกี่เซนติเมตร ซ้ายขวากี่เซนติเมตรได้ค่ะ ตามภาพเลย หรือคลิก Custom Margin เพื่อกำหนดขอบกระดาษเอง เช่น บน 2.5 เซนติเมตร ล่าง 2.5 เซนติเมตร ซ้าย 3 เซนติเมตร ขวา 2 เซนติเมตร ตามภาพค่ะ การตั้งค่าฟอนต์ ไปที่แถบ Home เลือกแบบอักษรเช่น TS สารบัญ อังสนานิว เป็นต้น กำหนดขนาดตัวอักษรเช่น 16 pt ตามมาตรฐานราชการ การตั้งค่าระยะบรรทัด ไฮไลท์ข้อความที่ต้องการ คลิกที่ไอคอน Line and Paragraph Spacing เลือกระยะ เช่น 1.5 บรรทัด หรือ 2 บรรทัด การจัดแนวข้อความ ใช้ปุ่มจัดตำแหน่งในแท็บ Home Left ชิดซ้าย Center กึ่งกลาง Right ชิดขวา Justify ชิดขอบทั้งสองด้าน แนะนำสำหรับงานเอกสารทางการค่ะ การตั้งค่าหัวกระดาษและท้ายกระดาษ คลิกที่แท็บ Insert เลือก Header หรือ Footer พิมพ์ข้อความที่ต้องการ เช่น ชื่อเอกสาร เลขหน้า การใส่เลขหน้าของเอกสาร ไปที่ Insert Page Number เลือกตำแหน่งเลขหน้า เช่น มุมขวาล่าง หรือกลางบน ตามภาพค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภูมิวัฒน์ นนทสาร สาขาการสอนภาษาอังกฤษ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ โดยวันนี้มานำเสนอวิธีการสร้างกราฟและแผนภูมิผ่านโปรแกรม Excel นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับคือการเตรียมข้อมูลให้พร้อม ตัวอย่างเช่น ต้องให้ข้อมูลอยู่ในรูปแบบตาราง โดยมีหัวตารางชัดเจน เช่นวันและยอดขายครับ โดยขั้นตอนที่ 2 ครับคือการเลือกข้อมูล วิธีแรกนะครับคือการลากเมาส์เพื่อเลือกข้อมูลที่ต้องการทำกราฟรวมถึงหัวตารางครับ ตัวอย่างก็คือเลือกตั้งแต่วันถึงยอดขายทั้งหมดนะครับ โดยขั้นตอนที่3นะครับคือการแทรกกราฟ ขั้นตอนที่ 1 ครับ คือไปที่เมนู เลือกครับที่แท็กแทรกครับ ดูในกลุ่มที่มีคำว่าแผนภูมิ จะมีตัวเลือกหลายแบบเช่น column chart แท่ง line chart เส้น pie chart วงกลม bar area scatter และอื่นๆครับ เลือกประเภทกราฟที่ต้องการเช่น คลิกที่ column chart แล้วเลือกแบบ Clustered Column จิ้มไปที่ดังภาพเลยได้เลยนะครับ และกราฟจะออกหน้าตาประมาณนี้ครับผม โดยจะอ้างอิงจากข้อมูลที่เราเลือกไปในขั้นตอนที่ 2 นะครับ ขั้นตอนที่ 4 ครับ การปรับแต่งกราฟ โดยคลิกที่กราฟจะเห็นเมนูสำหรับปรับแต่งเช่น Chart Title เป็นชื่อหัวข้อกราฟ Legend แสดงหรือซ่อนคำอธิบาย Axis Title ใช้ชื่อแกน x แกน y ครับผม โดยการเปลี่ยนสีกราฟครับ ได้จากเมนูรูปแบบหรือออกแบบดีไซน์ครับ แล้วก็เลือกสีที่ชอบได้เลยนะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ